ก็ สวัสดี วันนี้ผมจะมาแจก มอส ยิงบนรถอะไรเนี่ยก็ตามชื่อคงชื่อคลิปนะอืม ออนไลน์ด้วยออนไลน์ด้วยก็ผมเอารหัส รหัสเพื่อนนะครับมาเล่นขอยืมมันมาเป็นแอดมินพอดีเลยเนี่ย ก็ ไม่เชื่ออ่ะเสียงรถให้ดูเลย รถที่อะไรวะเอ๊ะนี่นี่นี่ เห็นปะเห็นปะเนี่ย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  เฮียแล้วยิงเดือดด้วยไง ยิงหมดอ่ะยิงหมดอ่ะ แล้วยิงได้จริงด้วยนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ยิงมาแม่งเลยไอ้เฮีย ไอ้ดี ทับดึงเห็นมันบอก ให้ทับดึงอ่ะไม่ได้ ทับหก โอ้โห วิ่งไปไหน ดูดูครับทุกคนดูนะครับผมจะเป็นตัวตึงนะครับ ดูนะครับยิงได้จริงนี่ไง เรายิงได้จริงนะครับทุกคน โอ้ย แต่ว่ามันก็งงๆนะครับมันได้เฉพาะ เอ บี เค นะครับ เฉพาะ เอ บี เค ที่เป็นตัวคีย์อ่ะ เรียกตัวคีย์ก็เรียกตัวอะไรวะ ที่มันลงลงได้เหมือน เขาเรียกเคียอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะดูในชื่อคลิปแล้วกันเดี๋ยวบอก แค่แหละไปนะทุกคน ก็อีกอย่างหนึ่งฝากด้วย อย่าลืมเข้าดิสพวกกูนะครับน้อง